สองหนุ่มกับซีรีส์เรื่องแรกเลยไหมคะ
เป็นเรื่องที่สองแต่ว่าซีรีส์แรกเป็นซีรีส์2
เรื่องที่สองครับ
EP
เรียกว่าซีรีส์น้ำจิ้ม
<laughs> น้ำจิ้มครับ
มาออกมาตอนปีที่แล้วครับ The Renovation
ใช่ ออกมาลองดูก่อนแล้วก็แฟนคลับชื่นชอบเราก็เลยได้ปล่อยตัวเต็มออกมาซีรีส์นี้แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นภาคต่อกันนะครับ
ใช่ครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
อ่ะ
ใช่
เรื่องนี้เป็นยังไงสำหรับเราสองคน
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์เต็มๆเรื่องแรกเลยก็เตรียมการบ้านอย่างหนักครับมีการซ้อมประมาณเป็นเดือน2เดือนเลยครับกว่าจะได้ซีรีส์ตัวนี้ออกมาครับ
หนักมาก ก็เป็นการถ่ายที่ค่อนข้าง พวกเราคือมือใหม่สำหรับ
ใช่
การเข้าวงการนี้ก็คือการถ่ายทำมันก็จะแอบเขาจะช็อกนิดนึงเพราะว่ามันต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไล่ถ่ายยาวมาถ่ายถ่ายปุ๊บจนถึง4-5 ทุ่มพอเราจะกลับบ้านไปอาบน้ำล้างหน้าอ่านบทอีกก่อนจะได้นอนอีกวันนึงได้มาอีกแล้วเราต้องวนลูปนี้อยู่ประมาณ2-3
วันรุ่งขึ้นก็มาอีก
เดือน3-4 เดือนเหมือนกันครับก็แอบช็อกอยู่ตอนแรกแต่ก็
ใช่ครับ แต่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็สนุกที่ได้ลองครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ
ดีครับ สนุกมากครับ
เห็นว่าเป็นเรื่องราวของคุณพ่อทั้งสองคน
ใช
ใช่
่
ในฐานะที่เราเองก็ยังไม่เคยผ่านประสบการณ์นี้
<laughs>
เป็นยังไงบ้างต้องมาเลี้ยงลูก
โอ้โห
ให้พี่ที่อายุเยอะกว่าตอบดีกว่าเออ
เฮ้ย คือจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่เคยเลี้ยงลูกมาก่อนแต่ว่าเราก็รักเด็กๆครับชอบเล่นชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็นักแสดงในค่ายของเราน้องมาวิน
ครับ กับน้องเรอา
ใช่ทั้งสองคนก็น่ารักมากๆแล้วเราก็รู้สึกเหมือนแบบเหมือนเป็นคุณพ่อจริงๆเลยอ่ะคือน้องน่าเอ็นดูมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกับน้องตลอดก็สนิทกันครับแล้วก็ดีใจมากๆน้องเองก็ถือว่าจริงๆน้องมีประสบการณ์มากกว่าพวกผมอีกครับ
ถูกถ้าเรื่องการแสดงน้องน้องแบบ
แล้ว <laughs> ใช่
เป๊ะกว่าเราเก่งกว่าเรา
ก็คือเป็นคุณพ่อที่ได้น้องช่วยสอนการแสดงกับพวกเรา
ใช่
ครับ
ร่วมงานกับเด็กๆอ่ะ บางอย่างค่อนข้างจะ control ยากรับมือยังไงเตรียมตั้งรับมือยังไงตอนแรกเลยที่รู้ว่าต้องมาเล่นเป็น
อืม
อืม
พ่ออย่างเงี้ย
ตอนแรกผมว่าได้เวิร์กช็อปช่วยค่อนข้างเยอะจากครูต้านี่แหละครับก็
ครับ
เรียกผมแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วกันนะครับน้องน้องเรอาน้องผู้หญิงอยู่ฝั่งผมก็ผมก็ได้เข้าไปเวิร์กช็อปกับน้องเอาจริงๆคือน้องเก่งกว่า ทุกบททุกโยงทุกอย่างเนี่ยน้องแบบเป๊ะมากแล้วก็น้องสื่ออารมณ์ได้ดีมากมันช่วงนั้นแหละที่เราได้ทำงานด้วยกันแล้วมันทำ ice break แล้วก็เลยแบบผ่อนคลายขึ้นแล้วผมก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเองว่าแบบการที่มันจะเป็นคุณพ่อแบบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันต้องมี character ยังไงต้องเวลาคุยกับลูกควรที่จะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างยากเพราะเราก็ห่างอายุห่างจากการเป็นพ่อค่อนข้างไกลเหมือนกัน
ครับส่วนน้องผู้ชายนะครับน้องเอราทรหรือว่าที่รับบทเป็นมาวินนะครับก็น้อง
ครับ มาวิน
energy ดีมากเลยครับก็คือเจอกันวันแรกก็สนิทกันเลยเหมือนแบบเป็นเด็กผู้ชายอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่นกันสนุกกันแล้วก็สนิทกันไวแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยครับราบรื่นมากเยี่ยมเลยครับ
ลุยลุยมันมัน
ในส่วนของเนื้อเรื่องบ้าง
ครับ
ครับ
สองคุณพ่อ ฟาดฟันยังไงบ้างอะ
โห
ฟาดฟันผมว่าเขาอ่ะ
ฟาดฟันมากครับผม
ผมจะไป เรียกว่าอะไรผมอาจจะเข้าหาเขาตลอดเวลา
<laughs> เข้าหา
ใช่
ใช้คำว่าเข้าหา
เข้าหาผมว่าเรียกลูกแรงแต่นี่ก็รับแรงเหมือนกันรับแบบรับแล้วปัดทิ้งอ่ะรับเสร็จแล้วก็โยนทิ้งอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าฮะ
คือใจเราแอบแป้วเหมือนกันนะ
ก็คือเขาทำผิดเหตุการณ์ก็คือในวัยแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาทำความผิดมหันต์ครั้งใหญ่หลวงกับเราทำให้เราเสียใจมากเราต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ
ในเรื่องอ่ะ วัยรุ่น
นะครับกลับมาก็ยังจะมาเจอเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกเราอีก
อ่า
เราก็หนีแล้วหนีอีกเขาก็ยังตามมาเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสงสัยเราคงจะแบบ มีทีเด็ดอะนะครับ
เออ
อ่ะดูเนี่ยแค่ผมจะพูดผมยังพูดไม่ทันเลยแล้วในเรื่องผมจะง้อเขายังไง
เราต้องไปติดตามชมครับ
ต้องไปดูครับต้องไปดู
เห็นเมื่อกี้ทางผู้กำกับบอกว่าโอ้โห love scene นี้ เด็ดมาก ระดับปริญญาเอกเลยยังไงคะ
ปริญญาเอก
คู่เราอาจจะไม่ถึงปริญญาเอก
อ่ะ พวกผมให้คำนิยามกันเองนี่ไม่มีใครตั้งให้ผมแล้วผมให้กันเองตอนที่ไปดูเขาเล่นกันครับผมอ่ะคิดว่าผมกับพี่ก๊อฟอ่ะมันแบ่งเป็น3ระดับใช่ไหมครับคือมีช่วงเรียนช่วงที่โตขึ้นมาหน่อยเรียนมหาลัยกับช่วงวัยทำงานเนี่ยเราแบ่งกันว่าช่วงเรียนเราเป็นเหมือนประถม
ใช่
ประถมมัธยมต้นอะไรนี้
ก็แบบน่ารักน่ารักจุ๊บหอ่มแก้มอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช พอโตขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวเราให้มันเป็นมัธยมปลายมหาลัยอยากรู้อยากลองแล้วก็จะมีวัยผู้ใหญ่ที่เป็นปริญญาตรี
วัยอยากรู้อยากลอง เอออันนี้ก็จะโรแมนติกขึ้นมาหน่อยก็ของคู่เราจะเป็นแบบครบรส
ใช่ ครบรถ
นะครับ
แล้วก็ของคู่นู้นอ่ะ
<laughs>
เลยปริญญาตรีไปอีก
ก็คือ แซ่บทุก EP จริงๆครับผม
ปริญญาโท2ใบปริญญาเอก 1ใบ
<laughs> ครับ
เรื่องราวพอได้อยู่ด้วยกัน สนิทขนาดนี้แล้วสนิทกันแค่ไหนคะ
โอ้สนิทกันมากครับ ก็เรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจ
จริงอันนี้จริงนะครับแบบบางทีเราเล่นlove
<laughs>
scene แล้วกันยกตัวอย่าง love scene แล้วกันบางทีเราเนี่ยไม่ได้เตรียมมันก่อนเข้าไปเลยนะครับเราก็รู้กันว่าเราได้ทำแบบนี้ได้ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วก็แบบไม่ต้องพูดแล้วอ่ะคือมันเข้าไปมองแล้วก็จับจับจับนิดนึงก็เข้าใจแล้วว่ามันต้องไปประมาณนี้
ใช่ อืม ก็ค่อน
จับมือจับไม้จับมือจับตัวอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็พอจะเข้าใจแล้ว
อุ้ย <laughs> จับคออะไรเออครับผมก็เอาตรงก็ค่อนข้างไว้วางใจ
ใช่ใช่
ครับผมซึ่งกันและกันครับแรกๆสมัยเรื่องที่แล้วอาจจะแบบเกรงมากเราค่อนข้างต้อง
โอ้
ice breaking ประมาณนึงแต่ว่าพอเรื่องนี้ก็สบายใจมากๆครับ
ง่ายขึ้นเยอะครับลื่นไหลไหลลื่น
ใช่ลื่นไหลครับผม <laughs>
อยากให้ความสบายใจอ่ะมันสบายใจแบบไหนยังไง
อุ๊ย
เวลาอยู่ด้วยกันเวลาแบบทำงานด้วยกัน
เอาจริงๆนะผมไปเล่นกับคนอื่นอ่ะ
เออ
ผมนี่เกรงแบบเกรงเหงื่อแตกเลยนะ
บทเขาต้องมีไปแบบ
โอ้
แวะแวะแวะกับคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวได้ดูในเดี๋ยวได้ดูกันเดี๋ยวจะได้เห็นแล้วผมอ่ะเกรงเลยแบบเหงื่อแตกเลยตอนถ่ายอ่ะแบบอย่าเข้ามานะอย่ามาจับ
<laughs> เออ <laughs>
อย่ามาโดนตรงนั้นอย่ามาโดนตรงนี้อย่าแต่พอเล่นกับคู่เราอย่างเงี้ยอะไรก็ได้แค่มันคืออยู่ในบทบาทแล้วมันก็แบบ
ก็คืออยากให้มันทำออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเพราะบทบาทหรือเป็นเพราะอะไรคะ
อุ๊ย บทก็ด้วย
พี่กอฟด้วยเอา
ปีเตอร์ก็ด้วยจริงๆครับถ้าไม่ใช่ปีเตอร์ไม่ก็
จริงๆถ้าเกิด อาจจะ
<laughs> ครับแหม
ถ้าไม่ใช่
ถามจี้จังเลยครับเนี่ยโอ้โห
ถ้าไม่ใช่พี่กอฟก็อาจแอบคิดว่าแอบยากน่าจะทำงานยากกว่านี้
ครับ
มากมากเลยแหละแต่พอเป็นพี่กอฟเนี่ย ก็ สบายใจ
สบายใจครับ
แล้วพี่กอล์ฟอ่ะ
เหมือนกันเลยครับ
อันนั้นแล้วคำตอบแล้วคิดคำตอบไม่ออก
<laughs> ถ้าต้องเล่นกับคนอื่นนี่อาจจะคิดหนักอยู่ครับว่าเราต้องบอกผู้จัดว่าเอ๊ยยังไงดีได้ถึงไหนอะไรเงี้ยคงต้องมีการคุยกันเพราะเราก็แอบกลัวอยู่อะไรเงี้ยครับแต่พอเป็นปีเตอร์ก็สบายใจครับถึงไหนถึงกันครับ
อืม พูดอีกก็ได้นะพูดอีกเยอะๆก็ได้นะอ๋อโอเคโอเค
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
อู้ support ตั้งแต่ได้บทแล้วนะครับ
ใช่ครับได้บทปุ๊บคุยกันก่อนเลยแบบเฮ้ยปีเตอร์
คือได้ คืออ่านบทครั้งแรกเสร็จโทรหาพี่ก๊อฟเลยพี่ก๊อฟมันขนาดนี้เลยวะ
<laughs>
คือเราต้องทำขนาดนี้เลยใช่ไหมมันคือหนึ่งในบทบาทใช่ไหม
พอแบบอ่านบทแบบไม่กี่ EP ประมาณ2 EP เองครับ
อ่ะสอง EP
ใช่อ่านออนไลน์แล้วเราก็โทรคุยกันอีกประมาณ2ชั่วโมงนานนานก็อ่านบท จริงครับ
นานกว่ามากครับแต่พอเป็นพี่ก๊อฟเนี่ยเราพูดอะไรก็ได้ไงเราสบายใจที่แบบบทตรงนี้เราไม่โอเคเราไปบอก
ใช่ ใช่ เราปรับตรงนี้ไหมเราแชร์กันไหมอันนี้อาจจะลำบากใจที่จะเล่นออกไปที่จะพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครูต้าได้ไหมบอกผู้กำกับได้ไหม ใช่ใช่ใช่
พอเป็นน้องก็ยอมหมด
ไม่ต้องสลับกันเขาเป็นพี่ผมก็เลยยอมหมด
<laughs> เอ้ย
ที่ส่วนใหญ่ผมยอมพี่ก๊อฟนะครับเนี่ยไม่ใช่พี่ก๊อฟยอมผม
ใช่เหรอ
เออ ใช่
<laughs> ก็ยอมกันไปครับ
ผัดกัน
กับเรื่องนี้คาดหวัง
อืมจริงๆส่วนตัวของก๊อฟเองนะครับไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลยครับ อยากแค่ว่าออกไปแล้วทุกคนชื่นชอบแค่นั้นเองเลยครับแบบ
อืม
เรียกได้ว่าสร้างความสุขให้กับทุกคนได้ก็พอใจแล้วไม่ได้คาดหวังอะไรต่างๆตามมามากเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับให้มันเป็นโบนัสแทนประมาณนี้ครับ
ตอบพระเอกเกินเนาะโอ้โห
จริงก็แบบ
พระคุณ
คือลุ้นมากเพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์เต็มๆเรื่องแรกของผมแล้วก็กลัวว่าแบบจะแสดงได้ไม่ดีทำให้คนดูแบบเอ๊ะมันไม่สนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้จัดเองปีเตอร์เองหรือว่านักแสดงทุกคนในค่ายก็เหมือนตั้งใจมากแล้วเขาก็แบบเล่นดีอะไรเงี้ย
เจ้าพระคุณโอ้โห เอาดีๆตอบแบบในใจจริงๆอ่ะเอาแบบที่คิดจริงๆอ่ะ
ถูกแล้ว นั่นแหละเพราะว่าจริงๆผมเป็นเภสัชนะครับแล้วก็ทำงานเภสัชเป็นหลักแล้วก็ไม่เคยเรียนเรื่องของการแสดงอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแล้วพอได้ลองทำมันก็ยากจริงๆครับคาดหวังแค่ว่าออกไปโอเคแบบทุกคนชื่นชอบก็พอใจมากๆแล้วอะครับ
ใช่ใช่ พี่ก็หวังแค่นั้นผมว่าอยากให้ดังเอาจริง
<laughs>
ผมอยากให้ดังเพราะว่าทุกคนจะได้ดูไงเพราะว่าในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ความรักแบบรูปแบบเดียวมันมีหลายรูปแบบมากทั้งผู้ใหญ่และครอบครัวที่แบบ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ support ลูกยังไงคนรักกันเขา support กันยังไงคนที่รักกันแต่แบบเรื่องสถานะต่างกันมากอายที่จะมีคนนี้เขาจะต้องแก้ปัญหานี้ยังไงอะไรเงี้ยมันมีหลายรูปแบบมากๆครับก็เลยอยากให้ดัง
อยากให้ดังทุกคนดูก็จะได้ข้อคิด
จบ ถูก
อะไรกลับไปครับ
ให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง RELOVED นะครับเริ่มใหม่หัวใจเดิมนะครับ
ReLove เริ่มใหม่หัวใจเดิมครับ
on air ที่ช่องวัน 31 เวลา 4 ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เลย
ครับผม
โดยเริ่มเสาร์นี้วันที่ 29 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับแล้ว
และใครที่แบบอยากดู uncut แบบจุกๆ NC ที่เราโม้ๆกันไว้เมื่อกี้
<laughs>
ไปตัดสินกันได้เลยนะครับในไอฉีครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับทุกวันเสาร์เหมือนกันครับ
ทุ่มครึ่งนะครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ